ผม ลัง นี่ครับเยี่ยมเลย นี่ นี่ครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีกันตอนค่ำตอนแรงตอนกลางคืน พบกับผมบ่าวอีสานที่ราบสูงคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ใส่เบ็ดไว้ ใส่เฮาก็แล้วบางสองทุ่มครับผมพี่น้องจังว่าสิไปยามลองมึง มันสิมีปลาพอได้ป่นได้ ได้ปิ้งได้ป่นบ่เนาะครับผม พอได้กินบ่ ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันลองมึงครับผม ฝนเขาก็ตกพายุเขาก็เข้า มีปลาพอดี ป่นพอดีกินเบ็ดบ่เนาะพอดี ครับผมพี่น้อง ปลายัง ดิ้นยอกยอกครับผมนี่ ครับผม โอ้ยปลาเข็งหน่อยครับผม เอ้า หลุดซ้ำโอ้ยพี่น้อง หลุดซ้ำปลาเข็งหน่อยตัวนี้ก็ได้ หลังนี้เดี๋ยวครับผมพี่น้อง ครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับผมพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วครับผม โอ้มาจนได้ครับผมพี่น้อง นะ หนึ่งแต้มพี่น้องขอหน่อย นี่ครับผมเหยียบ หนึ่งแต้มจนได้ เรียบร้อย อืมยังว่า ครับผม หลังนี้ยังหลอนครับ หลังนี้เด้ หลังนี้ร้อนครับพี่น้อง ร้อน ผม น้ำท่วม คันแค่เลยครับ ตกมา บ่ ครับผม ผมปลาเขาผมพี่น้อง ปาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมพี่น้อง หลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม เจอแล้วเจอแล้วครับผม ใจตัวนี้ ครับผม พอแล้วพอแล้ว อ๋อ เนาะ ครับผม แต้มที่สองมาจนได้ครับ สองแต้มนะครับผม นี่ครับ เยี่ยมเลย ในระบาด ครับผม ใส่เงี้ยเขียเดียนพี่น้องเลย นี่คือเป็ดเดียนคือเก่าครับผม นะ อันนี้ก็ยังยังเก่าครับผม นี่เลย อันนี้หลอนใกล้สิเบิดแล้วครับผมเลือเบ็ดอยู่ บ่หลาย แล้วก็หน่อยมาสองตัวเนาะ เออทางนี้หลอนครับผม ไฟร้อนหมอแบตก็สิเบิดเพราะไฟ เนาะ พยายามเที่ยวเดียวเลยครับ เสาร์ที่รุ่นกันอีก ยามเที่ยวเดียว อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปาดพี่น้อง หลังนี้ปลายังบุดตอกแตกตอกแตกอยู่นี่ครับผม โอ้ยครับผม ปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง เอาไว้นี่ เข็งหน่อยมาตัวหนึ่งครับแต้มสามปลาเข็งหน่อยครับผม ครับ เข็งหน่อยตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผมผลงาน ผลงานคืนนี้ครับผมพี่น้อง นี่ปลาคอ หน่อยสองตัวครับ ไปเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ขี้กระเดียนครับผมพี่น้อง งานคืนนี้ครับคืนนี้ครับ อ่า ครับผม สองครับ คอจิตช่วยครับผมพี่น้อง นี่ครับสองตัวนี่ก็ ถือตั้งแต่ผมครับผม แต่ใส่แล้วครับ ใส่แล้วยามกลับขึ้นมาครับตัวนี้นี่ตัวนี้เยอะนี่ครับ นี่ตัวนี้ แต่ว่า บริไทยเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่จะถือแต่แต่ แต่รอบ แรกครับโอ้ตัว ตัวนี้ถือเต้นใส่แล้วก็ ยามกลับขึ้นมาครับผมพี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่นี่ สองตัวนี้ พยายามรอบสี่ทุ่มครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่นี่ก็ถือตั้งแต่ครับผมพี่น้องแต่เว้นผมครับ ผมแต่เว้นครับถือตั้งแต่ใส่แล้วก็ยามกลับขึ้นมา พอดีเห็นเลยครับ พอดีถือ นี่ครับ ผลงาน คืนนี้ครับผมน้อง มาสามสี่ตัวครับปลาเค็งหน่อยตัวหนึ่ง ถือว่า พอได้อยากได้กินอยู่ครับผมพี่น้องถือว่าพอได้กินอยู่ครับผม อืม มื้อเช้ายังมาลุ้นกันไหมนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ เอาไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อเช้ายังมาลุ้นกันไหมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ครับพยายามเบ็ดกันต่อครับผมพี่น้อง จากเมื่อคืนครับได้มาสามสี่ตัว ช่วงเช้าก็จะพยายาม ลุ้นกันต่อครับ เช้านี้สิ ได้มาจากตัววะครับผม ไปเบิ่งกันนะครับ ผมพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ผมมีอย่างครับผมพี่น้อง ร้อน ครับผมบรรยากาศที่เช้า ฟ้ามันครึ้มครับผมพี่น้อง ครับ ท้องฟ้ายังมื้อเช้าก็สิฟ้าก็หลายแน่ครึ้มๆมันยังมื้อเช้าสิได้ตื่นกันมาจักตัวบ่น้องเบิ่งกันเอา ยังพี่น้องนี่ครับผม ครับผมเบิ่งครับผมเนี่ย เป็นเรื่องนี้ครับ ยับยับยับครับปลายังครับผมพี่น้อง เบิ่งกันนะ นี่ครับผม มาหนึ่งแต้มจนได้ครับ น้อง เออ จัดมาแล้วยังมื้อเช้าหนึ่งโตครับพี่น้อง หนึ่งแล้วยังมื้อเช้าครับผมรอบเช้า พอตัวงามเลยครับผม หนึ่งแต้มยังมื้อเช้าครับผมพี่น้อง อืม หนึ่งตัว รอบเช้า มาตรงนึงแล้ว อันนี้เลยครับ นี่ร้อนครับผม ลมวีวีครับผม เนาะ ทางนี้เป็นจังได โอ้คือจังสิ เป็นที่ ของของหญ้าครับผมพี่น้อง นั่น เป็นไง นี่ยังบ่ครับผม อ๋อ เป็นความงาที่ผมมีอย่าง นี่นะครับผม อากาศยามเช้าๆอากาศดีๆครับผมพี่น้อง เออหลังนี้คือจริงอยู่จังสี่ อ๋อผมพี่น้อง ไปเชียงหน่อย บ้านบ่มีหยังครับ นี่ นี่ครับผม บ้านบ่มีหยังถือไปเชียงหน่อยตัวนึงครับ นี่ครับผม พอน้อยตัวนึงกับเชียงหน่อยตัวนึงครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออสองหลังเนี่ยบ่มี เบิ่งส่งครับลองแรงๆคือเก่าครับผม ก่อนครับ เบ็ดก็ได้ขั้นยาวๆกัดซื้อครับผม ไป หลังนี้ตลอดกับหลอนขึ้นเป็นยังไง หลอนเศร้า หลอนตามเคยโอ้ย หลอนตามเคย ที่ตอกตอกตอกมือ เอ้ย ขาด พี่น้อง บ้าน นี่ครับ บ้านจะมีปลาเข็งหน่อย นี่ครับผมปลาเข็งหน่อย หน่อยอีหลีพี่น้องเลย ให้เบิ่ง นี่ อืม หน่อยอีหลีครับผมนี่ ปล่อยดอกพี่น้อง ครับผม เออ ปล่อยซะ อืมตัวน้อยปวด <coughs> ครับผม ปล่อยลงให้หน้าเลย ปล่อยขึ้นที่เก่าครับผม อืม ปล่อยปลานี่ครับผมหลัง หลังนี้คือดึงชิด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 เลยครับ ปลาเค็งหน่อยครับโอ้ย อีกแล้วครับผมปลาเค็งหน่อยอีกแล้ว ครับผม ปลาเค็งหน่อยอีกแล้ว เอ้ย ปล่อยลงข้างหน้าให้เก่าครับผมเนาะ มันไงครับ ยังไงหลังนี้ยังไง ครับผม โอ้ย สามหลังติด ตึกตึกตึกกิน เข็งอีกแล้ว ตัวนี้ไข่เนี่ย พบปน นี่ครับผม พี่น้อง ลุยน้ำครับผมลุยน้ำ น้ำขึ้นครับท่วมกันแท่หน้าเลยครับ นั่นนั่นนั่น นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ยปลาเข็งตัวหนึ่งจะได้ครับผม อ่าเดี๋ยวปลาเข็ง อืมปลดเลย ปลาเข็งมามาตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งละ อืม เอ้า นี่ครับผม ปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่งแล้ว ครับผมยามเบ็ดสองเช้าก็ได้ตื่นกันมา ปลาน้อยตัวหนึ่งกับปลาเข็งหน่อยสองสับตัวครับผมพี่น้อง ว่าได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่เถียง ไปร่วมกันอยู่เถียง กันขึ้น เด็ดปนหนึ่งครับผมพี่น้อง นั่นช่วงปลาเข็งหน่อยสามตัว ปลาน้อยตัวหนึ่ง เอามาร่วมกับผลงานเมื่อคืนครับผมพี่น้อง อืม ครับผม สุดยอดเลยตัวนี้ พอเอกหมูเลยครับตัวนี้ นะครับผม พอได้กินอยู่ครับผมพี่น้อง หาก็ได้ ปีนี้ก็ปลาจะอึดเนี่ยครับผม ใส่เบ็ดย่างขี้กระเดียนน้ำหน้าเขาแล้วครับผมก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง พอได้ปนพอได้แกงอยู่ครับผมถือว่าบ่ผิดหวังนะครับผม ครับผม ไป ถือว่าบ่ผิดหวังครับผม ตัวใหญ่ๆมาตัวหนึ่ง ส่วนมันก็พอปนครับตัวนี้ก็พอต้มแล้วครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามไว้เรื่อยๆครับผมพี่น้องสำหรับสองบ่าวอีสานที่ราบสูง สำหรับคลิปนี้ก็ มาใส่เบ็ดครับผมพี่น้องใส่เบ็ดเงี้ยขี่กระเดียนนี่แหละกำหน้าเขา ตรงให้ตรงหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ก็พอได้กินคือว่าแล้วครับผมพี่น้อง คันหาก็พอได้อยากได้กินยัดมาอยู่ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวอีสานที่ราบสูงก็สิ ขอลาเพียงสำเร็จนะครับผมหน้าพอครับไหมครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ